ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ twotwoo Channel นะคะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนตั้งใจเลยอยากจะพาทุกคนนะคะ มาทัวร์ย่านพระนครนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้คือเช้ามากแล้วคือเรายังไม่ได้กินข้าวมา เราก็เลยจะพาทุกคนไปรับประทาน breakfast แห่งย่านพระนครนะคะ นั่นก็คือออกลอดหยุ่นนั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่าเอ่อคนที่เดินทางมาโดย Mrt เนาะก็คือลงสถานีเอ่อสามยอดได้เลย แล้วก็ออกทางออกสามนะคะ ซึ่งป้ายเขาชัดเจนมากอะทุกคนดู เขาจะมีชี้บอกเลยนะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะมาทานอาหารเช้าที่ออกลอดหยุ่นอะก็คือออกทางออกสามได้เลย เดี๋ยวถึงออกล็อกหยุ่นแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะว่าเราสั่งอะไรแล้วก็ทานอะไรกันนะคะ ไปกันเถอะ ไป
กี่โมงครับเนี่ย
เออ เธอได้คิวยัง เขามากี่โมงอ่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเก้าโมงครึ่ง ได้ต้องมาต่อคิวเนาะ เออ ที่สอง คนเยอะเหมือนกันเนาะ
เกือบได้ lucky number แล้ว
<laughs> Finally นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือถึงคิวโทแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบอกก่อนว่าที่ร้านเนาะมีทั้งหมดสองชั้นนะคะ ก็คือมีชั้นเมื่อกี้ชั้นล่างนะชั้นหนึ่งแล้วก็อันเนี้ยทูได้เป็นชั้นข้างบนนะคะ ก็ของที่เราสั่งไปเมื่อกี้เนาะเออทูอ่ะก็คือสั่งเป็นเบคอนเนาะก็คือเป็นไข่คนเบคอนแฮมไส้กรอกเนาะแล้วก็สั่งไมโลเย็นไปแล้วก็เมื่อกี้สั่ง recommend ไปด้วยที่เห็นเขามี recommend เป็น classic egg ham กับแซนด์วิชนะคะ ก็คือเป็นเหมือนเหมือนแซนด์วิชแฮมไข่อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เป็นเมื่อกี้พี่กวางสั่งเป็น French toast ใช่ป่ะคะคือเป็นขนมปังชุบไข่เนาะเอออันนี้ก็น่ากินแล้วก็สั่งไมโลเย็นไปเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะไป
ขนมปังชุบปัง ลองชิมไมโลไหม
ไมโลโรงเรียน
นึกถึงตอนเป็นเด็กไหม
ไม่ไม่ละ เออเออนึกถึงตอนเป็นเด็กมีความคลาสสิกอะที่เนี่ย
อันนี้เวลาสั่งต้องสั่งยังไงบ้างที่เขาบอก
ก็คือสั่งเป็น two egg three topping
ไข่ก็
ก็คือ ก็ไข่ก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่คนเนาะก็คือแล้วแต่เลยก็อันนี้ทูเรียกเป็น two eggs ก็คือไข่สองฟองนะ three topping ก็คือมีแฮมมีเบคอนแล้วก็มีไส้กรอกแล้วมันก็จะมีที่เป็นแบบ four topping เนาะที่มีเพิ่มกุนเชียงมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ อ่าทุกคนก็คือเมื่อกี้ก็คือจบจากการกินออนล็อกหยุ่นไปแล้วนะคะ ก็รสชาติดีคลาสสิกนะ ไข่ขยี้เขาอะอร่อยดีเออ เดี๋ยวสถานีต่อไปนะ เราก็จะทริปนี้เราตั้งใจว่าเราจะเดินอย่างเดียวใช่ไหมคะ ใช่ อ่ะต่อไปเราจะไปกันที่วัดสุทัศน์แล้วก็เสาชิงช้าเนาะเออ ก็จะไป ไปแบบไปถ่ายรูปสักหนึ่งกลุ่มเนาะแล้วก็แวะวัดสักหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เสาชิงช้านะจ๊ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราแวะไหว้พระกันหน่อยเนาะก็ตอนนี้นะคะทูอยู่กันที่วัดสุทัศน์นะคะ ก็คือถ้าออกไปข้างหน้าก็จะไปเจอเสาชิงช้าเนาะแต่ก็เดี๋ยวพาทุกคนเข้ามาไหว้พระกันก่อนเลย แล้วช่วงนี้วัดสุทัศน์ก็กำลังบูรณะเนาะแต่ว่าเข้ามาข้างในก็คือแบบ ร่มรื่นเนาะดูสะอาดสะอ้านมากเลยแล้วก็เออดูสวยงามอ่ะไปค่ะ ฮัลโหลทุกคนถึงเสาชิงช้าแล้วคือเดินออกมาหน้า ออกมาจากวัดสุทัศน์นิดเดียวเองทุกคนเห็นไหมนี่ นี่ เดี๋ยวเราลองมาถ่ายรูปกันดีกว่าว่าจะได้รูปประมาณไหนนะคะ ทุกคนไปค่ะ ร้อนมากค่ะทุกคนตอนนี้คือแดดแรงมากแต่ว่าก็ได้ภาพที่สวยอยู่นะดูแบบเท่ๆดี ก็เป็น remarkable เอ่อที่หนึ่งที่เราควรจะมานะคะทุกคน อันนี้มุมนี้ก็คือเลิศนะ ถ้ายืนอยู่ เราว่าถ้าเกิดว่าถ่ายรูปกับเสาชิงช้านะ ไม่ควร ไม่ควรยืนใกล้เกินไปเนาะใช่ปะ
ใช
คนยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งวัดสุทัศน์แล้วก็ถ่ายไปอ่ะก็คือจะเห็นภาพที่สวยมากเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะจ๊ะก็คือดีภาพดีเลยอ่ะแนว
่
street street เท่ดี
ผู้ร้านเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาไอ้จ๋า
เอาเหรอ
ก่อนที่มาถึงวัดสุทัศน์
หลงอีกแล้วค่ะทุกคน
ไม่งั้นก็คือไปวัดโพมันจะเดินไปทางวัดพระแก้วแต่จริงๆคือมันเหมือนเดินย้อนกลับไป
เอาเหรองั้นเราเดินย้อนกลับไปไหม คือทริปนี้ทูกับพี่กวางตั้งใจว่าเออเดี๋ยวเราก็จะเดินวนๆรอบๆอยู่แถวนี้แหละแต่คือเราก็ไม่ใช่คนแถวนี้ <laughs> เราก็ไม่ชินทางนะทุกคน
Fifteen minutes later.
แล้วเราก็สรุปได้ว่าเราจะนั่งตุกๆไปไหนคะ
ไปศาลหลักเมือง
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ศาลหลักเมืองนะคะไปเรา
ไหน
เออนั่งตุกๆหน้าวัดสุทัศน์เนาะ
อ่า
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ถึงศาลหลักเมืองแล้วนะคะ ก็คือร้อนมากนะแดดร้อนมากเออ
อืม
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะ
เมื่อกี้เนาะเราก็คิดว่านึกว่าจะเดินมาได้
ใช่ตอนแรกเราตั้งใจจะเดินจากวัดสุทัศน์มาศาลหลักเมือง แล้วพอนั่งตุกๆเราก็ค้นพบว่ารู้สึกผิดอ่ะแบบไม่น่าไปต่อลุงเขาเหลือหกสิบเลยก็เลยให้ไปเจ็ดสิบเลยเนาะ
อืม
เออก็คือมันไกลมากนะคะ
ก็เดินมาก็คงครึ่งชั่วโมง
เดินมาก็ไม่ได้อ่ะจักรแลเปียกเด้อ
อืม
อ่ะทุกคนอันเนี้ยทูก็ไหว้เสร็จแล้วเนาะจากจะเล่าให้ฟังว่าจากที่เข้ามาเมื่อกี้ค่ะเขาเป็นทางเข้าทางเดียวเนาะข้างหน้าศาลหลักเมืองก็เดินอ้อมมาก็จะเจอทางเข้าค่ะแล้วก็เราก็ทำบุญเนาะหกสิบบาทแล้วก็ซื้อพวกเครื่องสักการะ แล้วหน้าตรงที่เราซื้อเครื่องสักการะเขาจะมีให้สแกน คิว อาร์ code เนาะเพื่อดูวิธีการมากราบไหว้บูชาศาลหลักเมืองนะคะก็เขาก็จะให้ไปไหว้พระพุทธก่อนเนาะพระพุทธรูปก่อนแล้วก็มาไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยค่ะ อ่ะตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นที่ให้เรามาผูกผ้าเนาะเมื่อกี้ที่เรา
อืม
ซื้อเครื่องสักการะมาค่ะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปไหว้ข้างในได้ด้วยนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมืองแห่งนี้ขอความกรุณาจากประชาชนทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
และขอให้ทุกท่านนะคะได้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยกระเป๋าเงิ กระเป๋าสะพายโทรศัพท์มือถือนะคะกล้องถ่ายรูป
ข้างในก็จะเป็นองค์พระหลักเมืองนะคะทุกคนที่ทูเข้าไปกราบไหว้มาเมื่อกี้เนาะอืมก็
หมวกร่มแว่นตานะคะท่านระวังไว้ข้างตัวเมื่อท่านลุกออกจากที่นั่งแล้วขอให้ตรวจสอบด้วยนะคะว่า
สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ
ท่านได้นำทรัพย์สิน
แล้วก็ถัดไปเนาะเราก็จะเดินออกไปแล้วก็ไปว่าเอ่อไปกราบไหว้เขาเรียกอะไรนะเป็นเทพไหมหรือเป็น
สำหรับดอกไม้ธูปเทียนเรียนเชิญมาใช้บริการกันด้านในศาลหลักเมืองได้เลยนะคะ
เทวดา
เป็นเทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาบ้านเมืองนะคะก็จะมี
ในศาลหลักเมืองเรามีดอกไม้ธูปเทียนบริการให้ครบชุด
ห้าห้า
นะคะองค์
ห้าองค์ด้วย
องค์
พระหลักเมืองของทางศาลหลักเมือง
กันเนาะ เข้าสู่ช่วงให้ความรู้กับทุกคนนะคะอ่ะมาอันนี้ก็จะเป็นเทพารักษ์เอ่อที่ปกปักรักษาบ้านเมืองของเรานะคะ ข้างในค่ะก็จะมีเป็นพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาบชัยศรี เอ่อเจ้าเจ็ดภพแล้วก็เจ้าหอกลางเขาก็จะมีหน้าที่ดูแล
สำหรับท่านที่จะเข้าใช้บริการในศาลหลักเมืองเข้าได้ที่ประตูด้านข้างปากศาลฎีกาด้านหน้าเลยนะคะ
ปกปักรักษาบ้านเมืองในหน้าที่ต่างๆนะคะ
เราเปิดให้ท่านเข้าออกประตูเดียว
เดี๋ยว อยากเข้าไปดูข้างในไหม และจุดสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะทุกคนนี่
ระหว่างใช้บริการในศาลหลักเมือง
อ่ะทุกคนการบูชาศาลหลักเมืองก็จะประมาณนี้นะคะ เออที่ทูอธิบายให้ฟังไปเลยเมื่อกี้เนาะ
แก้ว
แก้วเออเดี๋ยวหอบต่อไปเราจะไปวัดพระแก้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่วัดพระแก้วนะคะ ไป อ่ะทุกคนเรามาแวะพักร้อนกันนะคะ คือเมื่อกี้เดินมาจาก ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองเราก็เดินมาวัดพระแก้ว คือมันเหมือนจะไม่ใกล้แต่มันใกล้เว้ย คือตอนนี้กี่โมงอ่ะ มันเที่ยงพอดีบ่ายโมง คือแดดมันลงหัวแล้วมันร้อนมาก แล้วเราก็เลยเออตัดสินใจแวะพักหน้า
วัดพระแก้ว
หน้าวัดพระแก้วเนาะ เออ
แต่เมื่อกี้ที่ซื้อกางเกงเนาะ
เออ คือเมื่อกี้เรื่องมันมีอยู่ว่าคือทูอ่ะใส่กางเกงมาไม่ค่อยเรียบร้อย คือมันเป็นยีนขายาวแหละ แต่มันมีขาดรูปหัวใจตรงขาเนาะ เออ ทูก็เลยต้องไปเปลี่ยนกางเกงนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่เนาะ ทูก็เลยไปซื้อกางเกงช้าง เขาจะมีพวกผ้าถุงกางเกงขายด้วยนะคะ แล้วคือทูซื้อกางเกงช้างเนาะครบสองร้อยบาทเนาะ เออ แล้วเราก็มาแลกน้ำได้นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งที่ Golden Place นะคะ ทุกคน ตอนนี้ได้น้ำแล้ว ไปเอาน้ำก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เมื่อกี้ไปเอาน้ำมาแล้วนะคะ ทูสั่งเป็นชาเขียวเย็นนะ พี่กวางสั่งเป็นชามะลิใช่ไหม ได้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ กางเกงช้าง <laughs> ได้กางเกงช้างมาเลยหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราขอไปพักผ่อนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในวัดพระแก้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปหอบแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างในนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ในวัดพระแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศรอบๆนะ แต่วัดพระแก้วคนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็สวยงามมากเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปเดินเล่นกัน อ่ะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตกันนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะไป อ่ะทุกคนตอนนี้ทูก็สักการะบูชาพระแก้วมรกตเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปเนาะ แล้วก็งดใช้เสียง ก็คือกราบไหว้บูชาอย่างเดียวเลย เออ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็เดินเล่นบริเวณรอบๆวัดกันเนาะ ไปค่ะ อ่ะทุกคนหลังจากที่เสร็จกิจกรรมที่วัดพระแก้วของเราเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราก็เปิดวาร์ปนะคะ มาแถววัดชนะสงครามนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือบ่ายคล้อยแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะพามากินพิซซ่าลันตานั่นเองนะคะไป อ่ะ
เมื่อกี้มาไง
พิซซ่าลันตาก็คือจะอยู่ตรงซอยข้างวัดชนะสงครามนะคะ ทุกคนร้านนี้ก็คือเป็นพิซซ่าเตาถ่านเนาะ คืออบด้วยเตาถ่านนะคะ จะบอกว่าที่นี่สปาเกตตี้เด็ดมาก เดี๋ยวไปลองกันไปค่ะ ไฮไฮ ตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่ในพิซซ่าเกาะลันตาแล้วนะคะ อันนี้เป็นร้านพิซซ่าที่กินมาตั้งแต่สมัยสมัยเรียนอะสมัยมัธยม เอาจริง แต่ก่อน มาออกค่ะ มาเขาเรียกอะไรนะ มาเป็นธรรมะอาสานะคะ <laughs> อยู่แถวสนามหลวงเนาะ เออ เพื่อนป๊อปนะคะ ป๊อปก็พามากินร้านนี้ เป็นคนแนะนำให้รู้จักร้านนี้นะคะ ก็คือติดเลยมาแถวนี้ก็คือจะกินตลอดเนาะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวรออาหารสักครู่นึงนะ อ่าทุกคนคะ อันนี้ก็คือทานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปทัวร์พระนครของทูก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็หอบแต่ละหอบเนาะเดี๋ยวทูใส่รายละเอียดไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะคะเผื่อว่ามีใครอยากจะมาเที่ยวตามเนาะเออก็ลองดูคลิปทูเป็นแนวทางก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ทูไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครดูนะคะแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ